เอาละนะจ๊ะสวัสดีทุกคนนะจ๊ะตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมลูฟี่นะจ๊ะซึ่งที่ลูฟี่ไม่มีลูกตาเลยแล้วเราจะเป็นราชาโจรสลัดได้ไหมคำตอบคือไม่ได้จ้าโอเคตอนนี้เราก็จะมาเล่นเกมวันพีชที่เป็นผู้พิการนะจ๊ะลูกตาไม่มีไม่เข้าใจเหมือนกันเขาประหยัดงบหรืออะไรยังไงก็จะมีตัวละครให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะจ๊ะตัวละครที่เราสามารถเล่นได้ตอนนี้ก็จะมีลูฟี่แล้วก็นามิแล้วก็โซโรของเรานั่นเองนะจ๊ะพี่ก็ได้อัปเกรดพลังไปบ้างแล้วล่ะนะจ๊ะอัปเกรดไปอีกรอบหนึ่งละกันพันตังเยอะนี่อัปเกรดให้ตังหมดไปเลยจ้ะแล้วก็จะมีระบบวิวัฒนาการอะไรแบบนี้ด้วยนะคะนี่เราจะต้องดูโฆษณา5วิดีโอเลยนะจ๊ะถึงจะแบบพัฒนาการได้โอเคมาตอนนี้เราก็เจอกับทหารเรือนะจ๊ะบอกเลยทหารเรือพวกนี้มันกระจอกหรอกนะจ๊ะบอกเลยนี่จังหวะนี้เราก็ปล่อยพลังใส่มันไปก่อนเลยจ้านี่ ultimate ไปเลยจ้านี่หมุนควงกระทาจิ้วจิ้วโอ้ตอนนี้มันปล่อยพลังมาตอดเรานะจ๊ะนี่ชาร์จพลังไปก่อนนี่คิดว่ามึงปล่อยได้คนเดียวละจ้านี่เจอกระทาหน่อยเป็นไงวิ่งเข้าไปชาร์จอุ้ยตอนนี้มันผลักเราอุ้ยต่อก่อนแป๊บหนึ่งชาร์จพลังก่อนอีหนูจูจีมาวิ่งเข้าไปแล้วใส่ ultimate ไปเลยจังหวะนี้ควงกระทาหมุนไปเลยจ้านี่ปล่อยพลังใส่ไปด้วยอีกรอบหนึ่งมาเรามาชาร์จพลังกันก่อนนะจ๊ะโอ้โห เฮ้ยมันวิ่งเข้ามาแล้วอุ้ยชิบหายแล้วมัน slow เราด้วยแล้วเราก็จะปล่อยพลัง ulti ใส่มันไปเลยอีกรอบหนึ่งหมุนกระทาอุ้ยต่อก่อนตอนนี้มันยกเลิกสถานะของเรานะจ๊ะโอ้โหตอนนี้ชิบหายแล้วเลือดเราลดเหลือเยอะมากแม่งเข้าไปฟันสักรอบสองรอบนี่ปึ๊บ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 โอ้โหนามิของเราสู้ไม่ได้แล้วกันเจอลูฟี่หน่อยเป็นไงอุ้ยมัน slow เราอะมัน slow เราอะนี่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 อุ้ยเดี๋ยวก่อนกูขอชาร์จก่อนไม่ได้นะมา ultimate มาแล้วหมัดกลยางยืดอุ้ยมันกันได้ว่ะทุกคนอุ้ยชิบหายแล้วหนีก่อนหนีก่อนอุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึงใจเย็นนะมึงใจเย็นมึงใจเย็นอุ้ยชิบหายแล้วมัน slow เราได้นี่มึง slow ได้ใช่ไหมมึงคิดว่าจะทำอะไรได้ฮะนี่เรียบร้อยตายไปซะโอ้ตอนนี้เราเจอมาเราเจออีกรอบหนึ่งไอ้นี่มันมีข่าวด้วยมามึงเจอ ultimate นี่ ปืนหมัดช้างเขาเรียกว่าอะไรนะเกียร์5หรอเกียร์10หรืออะไรจำไม่ได้โคตรแรงเลยคุณผู้ชมบอกเลยนะลูฟี่ของเรา นี่ได้จิ๊กซอว์ลูฟี่มาด้วยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะโซโลของพี่มันแข็งแกร่งพอหรือยังนี่อัปเกรดอีกนะจ๊ะรู้สึกว่าน่าจะยังแข็งแกร่งไม่พอนะจ๊ะทุกคนมา let's go แล้วก็มาลุยกันต่อเลยดีกว่าอุ้ยรอบนี้ทหารมันถือปืนบอมมายิงฉันด้วยโอ้โหแล้วก่อนนะนามิอีกแล้วเหรอนามิอีกแล้วเหรอ อุ้ยชิบหายแล้วนามิกูโดนต่อยอีกแล้วนี่ลอกกระทาควงตีหัวมันไปเลยลูกนี่ไม่ต้องกลัวมันนี่อุ้ยชิบหายแล้วโอ้โหมันปล่อยพลังมาเยอะมากนี่ อ้าวโอ้โหตายเลยชิบหายแล้วนี่มึงเจอเลยไอ้ทหารเรือมึงทำนามิกูเหรอฮะนี่เดี๋ยวมึงเจอเลยอุ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้หาชาร์จพลังก่อนนี่จังหวะนี้มาเดี๋ยวมึงเจอเกียร์10กูนี่อุ้ยชิบหายแล้วมันโอ้โห มัน cancel ulti ได้ว่ะนี่มึงเจอหมัดกลยางยืดหน่อยเป็นยังไงนี่ ปึ๊บตอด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 นี่อุ้ยชิบหายเลือดมันเยอะมากโอ้โห my god มันปล่อยพลังแบบสุดยอดมาเลยโอ้โหแล้วโซโลกูจะสู้ได้ไหมฟันชงเชงชงเชงไปเลยจ้านี่โอ้โหมันกันเลือดมันเยอะมากคุณผู้ชม ไม่เป็นไรเราก็สู้สุดใจนี่กูจะไม่ให้มึงหายใจเลยนี่มึงเจอดาบหน่อยดาบวายุอุ้ยเดี๋ยวก่อนมัน slow แล้วได้มึง slow ได้ใช่ไหมได้เดี๋ยวเจอเลย นี่ฟันแบบชงเชงชงเชงไปเลยจ้าเรียบร้อยอุ้ยมันไม่ตายว่ะเฮ้ยตายอยู่ ฟึบนี่ ulti มาใกล้ได้ละนี่ใช้ไปเลยจ้า เพลงดาบวายุนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ยมันหลบได้มันกระโดดตรงไหนวะชิบหายแล้วทำไมพี่กระโดดไม่ได้ อุ้ยมันอุ้ยอุ้ยอุ้ย ตายเรียบร้อยแพ้ โอ้โหเอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่ก็คือตอนนี้นะคะพี่ได้อัปเกรดลูฟี่ไป14ระดับแล้วนะจ๊ะก็ไปแอบเล่นมาน้องๆอาจจะคิดว่าเอ้ยทำไมพี่ขี้โกงจังวะก็คือแบบมันจะต้องไปฟาร์มนิดนึงนะจ๊ะนี่แล้วก็ได้อัปเกรดลูฟี่เป็นเกรด C แล้วนะจ๊ะก็ขาดจิ๊กซอว์อีกเท่าไหร่วะโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะขาดเยอะอยู่แล้วพูดง่ายๆว่าตอนนี้ลูฟี่ของพี่ก็คือแข็งแกร่งที่สุดในทีมแล้วนะจ๊ะโอ้โหด่านนี้เป็นด่านบอสด้วยเราจะต้องใช้สมองและสมาธิสุดๆโอ้ my god เจอแต่ตัวตึงๆทั้งนั้น มาเลยเดี๋ยวรู้เลยไอ้น้องนี่เปิด ulti ก่อนได้ป่ะวะได้ไหมไม่โอ้ยชิบหายแล้วมันเริ่มก่อนมึงเริ่มใช่ไหมได้เลยอีหัวฟูได้นี่เอาเท้าฉันไปกินอุ้ยมันกระโดดได้เหรอนี่กระโดดมารับตีนใช่ไหมได้เลยไอ้หนูอุ้ยทุกคนมันอุ้ยมันแรงอยู่นะมันแรงอยู่นะแป๊บหนึ่งไอ้ห่าจิกแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ นี่อะไรอ่ะอ๋ออันนี้คือตั้งรับอ๋อเราสามารถตั้งรับได้แล้วนี่เอาชิบหายแล้วมึงโกงไอ้โหชิบหายแล้วเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ นี่กู warp ก่อนไอ้ชิบหายมึงให้กู warp ก่อนได้ไหม โหมึงมาเลยมามึงเข้ามารับบาทาใช่ไหมอีเหี่ยวฟูอีหัวฟูอีหัวฟูให้กูชาร์จก่อนได้ไหมให้กูชาร์จก่อนนี่ stun ไปหนึ่งทีรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งแล้วก็หมัดกลยางยืดเอาไปแดกเลยจ้านี่รัวๆเลยจ้าเฮ้ยมันตายแล้วมันตายอีนี่อีแว่นอีแว่นอีแว่นเดี๋ยวเจอเลยไอ้น้องนี่ชาร์จแบตก่อนชาร์จแบตก่อน ปึ๊บนี่อันนี้ไปเลยก่อน ปึ๊บโอ้ยชิบหายแล้วอุ้ยหนักอยู่หนักอยู่อุ้ยมัน warp มัน warp มัน warp โอ้ยเดี๋ยวก่อนกูจะตายห่าแล้วแป๊บหนึ่งนี่ ulti ไปเลยจ้าเอาไปแดกนี่ไอ้คาบอยว่ะตัวคาบอยนี่เอาเกียร์10ไปแดกจ้านี่หมัดช้างตูมเรียบร้อย KO ไปเลยจ้าโถยนึกว่าจะเก่งโอเคมาเลยไม่ได้กลัวเลยจ้ามา จังหวะนี้โอ้ยชิบหายแล้วมันเปิดก่อนโอ้โหชิบหายแล้วมันโอ้โหมันล่อบอมยิงประเด็นโอ้ยเดี๋ยวก่อนมึงให้กูตั้งรับแป๊บหนึ่งมึงขี้โกงเอากระสุนยางยืดไปแดกจ้านี่มากูขอชาร์จก่อนเลยระดับแรกนี่ชาร์จได้เต็มมึงเจอเกียร์10หน่อยนี่หมัดช้างยางยืดตูมเกือบตายอยู่นะนี่ปล่อยพลังตอดไปก่อนนะจ๊ะจังหวะนี้ชาร์จให้เต็มก่อนนี่มาบัตรปืนยางยืดอุ้ยมัน warp มาได้ว่ะไอ้ห่านี่ขี้โกงมึงขี้โกงใช่ไหมฮะ พ่อแม่มึงสอนให้ขี้โกงใช่ไหมนี่นี่ไอ้เข่าควายนี่ต่อยให้มันให้ตายไปเลยจ้านี่ต่อด้วยหมัดปืนยางยืดเรียบร้อยอุ้ยเกือบตายแล้วนะเกือบอุ้ยมันตายอยู่มันตายแล้วอุ้ย warp warp ต่อย warp ต่อยนี่มึงหลบใช่ไหมไอ้ทหารเรือกระจอก มึงไปฝึกมาอีก10 ปีก็สู้ฉันไม่ได้นี่เกียร์10ไปเลยจ้านี่เรียบร้อยตุยไปเลยจ้า เฮ้ยอะไรวะไพ่ พิเศษเหรอโอ้นี่มันจิ๊กซอว์ของเอสนี่โอ้ my god ขาดอีกต้อง9อันโอ้โหเมื่อไหร่กูจะได้วะมาเล่นกันอีกสักตาหนึ่งนะจ้าจังหวะนี้โอเค มาเลยฟึบอ้าวชิบหายทำไมต่อยไม่โดนนี่ไอหัวแมวไอหัวแมวอุ้ยมันล่อดาบตีมันล่อดาบตีฮะดาบเขามีให้ฟันทำไมล่อดาบตีอุ้ยมัน warp ได้มันไวโคตรโอ้โหมันเอาจริงนะมันเอาเรื่องนะไอตัวเนี้ยอุ้ยเดี๋ยวก่อนตอนนี้เลือดพี่เหลือครึ่งหลอดโอ้ยไม่ก็ทำไมกูชาร์จไม่ติดวะไอห่านี่ล็อกเกสิบโอ้โหมันไวมากมันไวมากกูยอมแล้วโอ้โหดูถูกมึงไม่ได้เลยนะจ๊ะบอกเลยโอ้โหจังหวะนี้นี่เลยหมัดกลยางยืดเอาไปแดกค่ะนี่เรียบร้อยโอ้โหตายเลยเหรอ อ๋อมันเปลี่ยนตัวว่ะโอ้ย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 มันกันได้มันกันได้โอ้ยมึงเจอนี่มึงคิดว่ามึงปล่อยพลังคนเดียวได้หรอ เกียร์10ไปแดกเลยจ้าไปเลยตูมเรียบร้อยไอ้ลูกกระจอกเฮ้ยมันเกือบตายแล้วเฮ้ยมันตายเลยเหรอ อ้าวมันกดกระโดดได้ด้วยเหรอเมื่อกี้พี่กดตัวไหนวะ warp warp แล้วก็ปล่อยพลังไปหนึ่งทีแล้วก็ชาร์จพลังไปเลยจ้ะแล้วก็หมัดกลยางยืดไปเลยจ้าอุ้ยมันกันได้มากูวิ่งเข้าไปต่อยเลยแล้วกันนะมึงกันเก่งนักใช่ไหมฮะมึงกันเก่งอุ้ยมันล่อดาบมาตีหน้าโอ้โหเจ็บจังเลยนี่เจ็บจังเลยเจ็บมากเจ็บมากเจ็บตรงไหนก่อนนี่หมัดปืนยางยืดอุ้ยชิบหายโอ้ยนึกว่าจะไม่โดนนะฮะคุณผู้ชม เอาละนะคะวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะถ้าชอบกันมากก็คือกดแชร์ไปเลยนะจ๊ะไม่ต้องขี้เกียจเราต้องขยันนะจ๊ะช่วยพี่หน่อยโอเควันนี้ไปแล้ว